สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ไอทีกับพี่อาร์ตนะครับสุนัท .com ในช่วงของ vlog เรื่องรถกับพี่อาร์ตนะฮะ เปิดอย่างนี้ทุกวันเบื่อไหม ว่ากันด้วยเรื่องของกุญแจรถยนต์นะครับ โดยเฉพาะรถ Mercedes-Benz ที่มันจะมีปัญหาคอล็อกเอยเฟืองมอเตอร์เสีย หรือว่าเบ้ากุญแจพังนะครับ วันนี้พี่อาร์ตจะเอา service การซ่อมเบ้ากุญแจ การซ่อมคอพวงมาลัยแบบ preventive คือเปลี่ยนก่อนเสีย มาฝากกันครับ โดยวันนี้ฝากกันแบบจุใจถึง สอง คันด้วยกัน เริ่มจากเจ้า S-Class w สอง สอง หนึ่ง นะครับ ของ เอฟ ซี ที่ส่งมาปั้น มาอัปเดตกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็มีปัญหาเล็กน้อยนะครับกับการสตาร์ทไม่ติดแบบแบตไม่ได้หมดนะครับ แล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะไดสตาร์ทคงไม่ได้พัง อาการคือเสียบกุญแจเข้าไปพัวนะครับ บิดปุ๊บเนี่ยเบาะเลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่ถูกต้องพวงมาลัยอืดลงมานะครับ ไฟหน้าจอติดปกติเปิดซันรูฟได้ เปิดวิทยุใช้งานได้ทุกอย่าง แต่พอหมุนแล้วเงียบไม่มีสักแชะหนึ่งนะครับ ก็เราเรียกคุณอั๋นนะครับที่เป็นมือหนึ่งนะฮะด้านเรื่องกุญแจเนี่ยมาดูให้นะครับ หลังจากเสียบคอมพิวเตอร์เช็คปรากฏว่าตัวกล่อง อี ซี ยู นั้นมันสื่อสารกับตัวระบบ แคน หรือระบบเบ้ากุญแจไม่ได้นะครับ สัญญาณมันขาดไป lost signal ทำให้หมุนแล้วเนี่ยไฟทุกอย่างติดหมด แต่พอบิดสตาร์ทนั้นเครื่องไม่สั่งสตาร์ทจาก อี ซี ยู แกบอกว่ามันมีหลายสาเหตุแต่หลักๆ สอง อันที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือว่า หนึ่ง นั้นเบ้ากุญแจอาจจะเสียซึ่งเสียแล้วงานใหญ่เลยนะ สองเนี่ยคืออาจจะเป็นแบตอ่อนไฟไม่พอระบบมันเลยสื่อสารข้อมูลกันไม่ได้ ก็เริ่มจากง่ายไปยากครับไปตรวจสอบค่าองค์ค่าแอมป์ของแบตเตอรี่ในตัวรถก่อน หลังจากตรวจสอบแล้วเนี่ยอืมแบตเตอรี่นะเต็มเปี่ยมจ่ายไฟเป็นปกตินะครับค่าโวลต์ค่าแอมป์ทำงานได้ดี สิ่งหนึ่งที่ทำให้แกมาตรวจสอบแบตเตอรี่ก่อน เพราะว่าแกบอกว่าปกติแล้วเนี่ยไฟหน้าปัดเวลาแบตอ่อนเนี่ยมันชอบโชว์ตัว run flat กับตัว อี เอส พี นะครับกระลื่นไถลแต่ว่าคันนี้ตรวจสอบแล้วแบตปกติดีไม่เป็นไรครับ ลองไปดูชิ้นต่อไปคือเบ้ากุญแจ การทดสอบไม่ยากครับ เปิดแผงใต้คอพวงมาลัยถอดปลั๊กสองตัวจากหลังเบ้ากุญแจทิ้งไว้ห้านาที เพื่อให้เบ้ากุญแจมัน reset ตัวเองครับเผื่อมันรวนมันเอ๋อจากนั้นค่อยเสียบปลั๊กเข้าไปใหม่แล้วลองสตาร์ทดูถ้าสตาร์ทติดปุ๊บแน่นอนครับเบ้ากุญแจเสีย ระหว่างรอเราสัมภาษณ์พี่เขาดีกว่าพี่อาร์ตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่อาร์ตแนะนำตัวนิดนึง
<coughs> ครับก็หลักเป็นช่างกุญแจนะครับชื่อช่างอั๋นนะครับก็ประจำการก็อยู่แถวกิ่งแก้วนี่แหละใกล้ๆบ้านพี่เขาเองนะครับก็หลักๆจะทำแต่เบนซ์นะครับยุโรปทำบ้างนิดหน่อยพวก บี เอ็ม อะไรนิดหน่อยแต่เบนซ์เนี่ยเป็นหลักนะครับหลักๆก็คือจะทำพวกกุญแจเบนซ์นะครับแล้วก็เบ้ากุญแจ ล็อคคอพวงมาลัยที่พังกันเยอะๆนะครับของเบนซ์รุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับการซ่อมกล่อง อี ซี ยู ด้วยในบางรุ่นนะครับยังไงก็ติดต่อมาได้เป็นประมาณนั้น ราคาก็ไม่ค่อยแพงครับก็เริ่มกุญแจก็เริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อย นะครับประกันก็ หก เดือนขึ้นไป
อย่างล็อกคอของพวกสองศูนย์สี่ที่ชอบพังกัน
สองศูนย์สี่ สองหนึ่งสอง ทำก่อนเกิดได้ เวลาเราปล่อยให้มันพังเนี่ยแล้วเราไปไปไปทำเนี่ยเราเนี่ยถ้าเกิดโชคไม่ดีเนี่ยอาจจะโดนขั้นหมื่นหนึ่งเพราะว่า ช่างอาจจะต้องไปสองคน
ครับ
อีกอีกคนหนึ่งอาจจะต้องถอด mechanic ยกตัวพวงมาลัยลงมาทั้งหมด แล้วก็อย่างผมก็จะไป coding ให้ไม่ต้องใช้ระบบเดิม มันก็จะโดนเป็นหมื่น
อ๋อคือบายพาสที่เขาเรียก emulator ป่ะพี่
ใช่ครับ emulator นะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดให้ไปทำก่อนเกิดอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจะประหยัด เพราะว่าหนึ่งไม่ต้องมีช่างยกลงนะครับ แล้วก็เวลาในการทำอ่ะจะประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ก็อาจจะค่าใช้จ่ายก็ประมาณแค่ห้าหกพันบาท save ไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ คือถ้าเกิดยังยังไม่เสียอย่างเงี้ยก็มาห้าหกพัน
ยังไม่เสียไปทำก่อนได้ใช่วิ
มันมีให้เลือกกี่ option ครับ
ความจริงแล้วมันก็มีสอง option คือเปลี่ยนมอเตอร์ เปลี่ยนมอเตอร์กับไอ้มันจะมีมอเตอร์ที่ผม refurbish ไว้ ก็คือทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว พวกนั้นอ่ะก็จะเอาไปเสร็จ coding ให้ ก็ราคาก็พอๆกันก็ประมาณ สี่ห้าพันเหมือนกัน แต่ พวกมอเตอร์ refurbish เนี่ยสำหรับคนที่แบบชอบยังชอบระบบโบราณ แต่ปัญหาคือว่าเราก็จะประกันให้แค่ได้ สาม เดือน แต่ถ้าเกิดตัดระบบทิ้งเป็น emulator เราประกันให้ได้ สาม ปี อ่า เพราะว่ามันเป็นระบบที่น่าเชื่อใจกว่าตอนนี้
แล้วถ้า emulator หมายว่าพวงมาลัยยังล็อกคออยู่ปะล็อกอยู่อ๋อไม่ล็อกแล้วก็คือ
จะไม่ล็อกแล้ว ก็คือจะตัดระบบ
ดับเครื่องหมุนพวงมาลัยได้
ถูกต้องจะเหมือนกับรุ่นใหม่ๆที่เป็นพวกเกียร์คอ เพราะพวงมาลัย รถเกียร์คอทั้งหมดของเบนซ์จะไม่มีล็อกคอแล้วพวงมาลัยจะหมุนได้ตลอดครับผม
อ๋องั้นสองหนึ่งสองผมก็เป็นเกียร์คอก็
ถ้าเป็นเกียร์คอก็จบ ใครก็ตามที่เป็นเกียร์คอ สองศูนย์เจ็ด เกียร์คอ สองหนึ่งสอง เกียร์คอ หรือ สองศูนย์สี่ บางคันที่ได้เป็น วี หก เกียร์คอ จบทุกคัน
รอดตอนแรกนึกว่าโดนแล้ววันนี้โอเคโดนแค่คันเดียว แล้วรุ่นอื่นๆมีอะไรที่ควรจะต้องทำก่อนเกิดอีกไหมครับนอกจาก
ความจริงตอนนี้ให้ระวังตัวพวก
สองตัวนี้
สองหนึ่งหนึ่ง กับ สองศูนย์สาม สองศูนย์เก้า ล็อคคอพวงมาลัยเริ่มมีพัง
ตามอายุแล้วเนาะ
ตามอายุแต่แต่ถูกต้องเพราะว่าเขารถ
ได้รอบแล้ว
ยี่สิบ ปีแล้ว อ่า ไม่เหมือนกับพวก สองศูนย์สี่ สองหนึ่งสอง ที่แบบ แปด ปีก็เป็นไปแล้ว
รุ่นนั้นยังทนกว่านะพี่เนาะ
รุ่นนั้นทนกว่าแล้วอัตราการทำพูดตรงๆคือ ปีเนี้ยผมทำของพวก สองศูนย์สี่ สองหนึ่งสอง เนี่ยร่วม สองร้อย คัน แต่ว่าทางของพวก สองหนึ่งหนึ่ง หรือ สองศูนย์สาม เนี่ยทำแค่หลักสิบ อายุนานกว่า แต่ว่าพังน้อยกว่า
อ๋อแก่แต่เก๋า
แก่แต่เก๋าใช่ครับ แต่ผม
หลังจากเราเมาส์มอยไปสักห้านาทีนะฮะเดี๋ยวพี่เขาลองเสียบ ปลั๊กตัวบ้ากุญแจสองเส้นเสียบคืนขึ้นไปนะครับดูว่ามันจะสตาร์ทติดไหมเพราะว่าอาการคันนี้พี่เขาบอกว่ามันแปลกตรงที่ปกติเนี่ยเวลามันสื่อสารไม่ได้เนี่ย เย่รอดแล้วครับท่าน
รอดคือคือวันนี้รอดสตาร์ทได้
<laughs> ที่บอกว่ารอดนี่ไม่ได้หมายความว่ารถเสร็จนะครับหมายความว่าสตาร์ทติดแล้วดีใจร้องว่ารอด หลังจากช่างอั๋นนั้นถอดเบ้ากุญแจออกมาเช็ค part number นะครับเป็น S Class Coupe นะฮะโอ้โหแกบอกว่าตัวนี้หายากมากๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็ฝากให้พี่อั๋นเขาสั่งจากเมืองนอกมาผ่านไปได้สักประมาณสิบวันเนี่ยพี่อั๋นโทรแจ้งว่าของมาแล้วนะครับก็จัดการโคลนข้อมูลจากเบ้ากุญแจเก่าไปยังเบ้ากุญแจใหม่แล้วก็มาประกอบติดตั้งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เคสเบ้ากุญแจเสียนะครับงบประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะวันนี้นะครับอนาคตเพื่อนๆที่มีอาการสองสองหนึ่งเบ้ากุญแจเสียอีกนั้นราคาอาจจะไม่ใช่เท่านี้เพราะว่าแกบอกว่าของเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆ
ราคาในประเทศไทยเมื่อก่อนเนี่ยแค่เบ้ากุญแจมันก็คือต่ำหมื่นหรือหมื่นนิดๆถ้า part number เบอร์ที่สวยๆก็คือ อาจจะเจอ สองหมื่น กว่า เพราะถ้าเปลี่ยนเบ้ากุญแจที่ศูนย์มัน เจ็ดหมื่น กว่า มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมเคยเจอในรุ่นนี้อย่าว่าเป็นเรื่องไมค์อย่าว่าเป็นว่าจะเอาเบ้ากุญแจใหม่สั่งซื้อมาใหม่แล้วมันจะโอเคคือหมายถึงว่ามันจะอยู่ได้นานเพราะคันล่าสุดที่ผมจำทำเนี่ยให้อู่ที่สำโรงเนี่ยเป็นอู่เบนซ์โดยเฉพาะเนี่ยรถคันนั้นอ่ะไมล์สี่พัน
ฮะ
รถสิบปีไมล์สี่พันเป็นรถจอดอย่างเดียวจอดจอดแล้วนานๆทีก็คือขับแค่ประมาณโลสองโลไมล์สี่พันเบ้ากุญแจพัง
ดังนั้นไม่ไม่ใช่ประเด็น ส่วนคันที่สองนะครับเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงนะครับแกมีเล่าไว้ตอนนั้นแล้วว่าตัวสองหนึ่งสองตัวไฟแยกที่เป็นเกียร์มือเนี่ยมันอาจจะมีอาการเสียได้นะครับเราซื้อใหม่คันคันนี้ซื้อมาบอกเลยว่าปั้นขายนะครับไม่รู้คลิปนี้ออกก่อนคลิปขายหรือออกหลังอันนี้ไม่แน่ใจเลยตัดสินใจตัดความกังวลกับอาการคอพวงมาลัยล็อกนะฮะเรียกพี่อั๋นมาจัดการใส่ emulator นะครับแล้วก็ปลดระบบล็อคคอไฟฟ้าออกไอการปลดระบบล็อคคอไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องโคลนข้อมูลกุญแจนะครับจริงๆการปลดล็อคคอไฟฟ้าปลดไม่ยากครับเหมือนแกล้วงไปหลังตัวเบ้ากุญแจตัวหลังคอพวงมาลัยในคอนโซลเนี่ยแล้วแกก็ไปปลด ปลดเสร็จเนี่ยก็เลยรบกวนให้พี่แกช่วยปลดระบบเกียร์ด้วย แกก็เลยช่วยปลดให้นะครับใช้เวลาปลดประมาณสักสี่วินาทีนะแก๊กอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังไอ้เราก็ไม่ได้ไปมุดดูกับแกเนาะแต่แกปลดเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้มันสามารถเข้าเกียร์ว่างแล้วดับเครื่องได้ แต่ว่าเวลาสตาร์ทนั้นจะต้องอยู่ในเกียร์ว่างหรือเกียร์ P เท่านั้นนะครับไม่อย่างนั้นเป็น safety ครับเครื่องจะไม่สตาร์ทให้
ปึ๊บอ่าลองดู
พอปลดระบบทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย รถจะสตาร์ทไม่ได้ถ้าเราไม่ใส่
ไม่ได้
emulator
อันนี้คือใส่ emulator
อ่าใส่ emulator
แต่
แต่ว่าไม่ได้โคลนโค้ด
ไม่ ไม่ได้โค้ดอ่า
อ่าไม่อ่านเลยไม่ติด
ครับ
อาการเหมือนคันนู้นเลย
ไม่ติด อ่าอาการจะเหมือนไอ้ล็อกคอเสีย
เหมือน อาการมันเบ้าเสียเลย
อ่าใช่
อ๋อดังนั้นเราจะต้องโคลนข้อมูลกุญแจใส่ emulator ไว้
ถูก อันนี้ก็เลยแต่ว่าซื้อมาก็ไม่ใช่ว่าซื้อจากเมืองนอกมาแล้วจะเสียบได้เลย
Emulator นี้เป็นตัวหลอกตัวกล่องเบ้ากุญแจว่ารถนั้นทำงานปกตินะครับโดยการโคลนข้อมูลกุญแจทั้งหมดจากเบ้าเนี่ยใส่ Emulator นะครับแล้วก็พ่วงไปกับตัวเบ้ากุญแจ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดร้านที่เก่งไม่เก่งราคาที่ต่างไม่ต่างเนี่ยอยู่ที่การโคลนข้อมูลอยู่ที่คุณภาพของ Emulator ว่าทนทานขนาดไหนนะครับของช่างอั๋นก็รับประกันสามปี อ่าเรียบร้อย ทำเสร็จแล้วนะครับทั้งสองคันเลยเจ้า S-Class สองสองหนึ่ง นั้นจนวันนี้ก็เรียกว่าใช้งานได้เป็นปกติสตาร์ทก็ติดชึ่งนะครับจบเป็นหนึ่งปัญหากับราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ส่วนเจ้า สองหนึ่งสอง ไฟแยกนั้นราคา ห้าพัน บาทครับจริงๆแล้วราคาค่าทำ Emulator นั้น สี่พันห้าร้อย บาท ถ้าไปทำที่ร้านนะครับแต่ถ้าเกิดเดินทางมาถึงบ้านเราเนี่ยแกคิดค่าเดินทางห้าร้อยบาทเป็น ห้าพัน บาทซึ่งผมรับได้นะครับใช้เวลาในการทำเนี่ยยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วแหละเพราะแกโคลนแป๊บเดียวแล้วก็ตรวจส่งตรวจสอบแล้วก็ test ระบบทุกอย่างเป็นปกตินะครับตอนนี้เนี่ยดับเครื่องนะครับพวงมาลัยเนี่ยไม่ล็อกแล้วที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ปลดระบบสามารถไปจอดซ้อนคันได้ละใส่เกียร์ N ได้แล้วก็ดับเครื่องเรียกว่าเป็นอะไรที่ทำจบหมดปัญหานะครับเป็น preventive service คือซ่อมก่อนที่มันจะเสียว่าถ้าเกิดมันเสียเนี่ยมันจะมีสองแบบครับเสียแล้วแพงมากก็คือเสียแล้วตัวสลักมันไปล็อกคอไว้ จังหวะนั้นปุ๊บเนี่ยต้องรื้อคอทั้งยวงนะแกบอกว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทนะครับเหยียบหมื่นเพราะแกต้องจ้างช่าง มาถอดพวงมาลัยมาถอดเฟืองถอดสลักออก กรณีที่สองคือเจ็บน้อยคือสลักยังไม่ได้แทงเข้าไปล็อกที่พวงมาลัยอันนั้นแกยังพอรื้อได้ยังพอถอดได้ อันนั้นเบ็ดเสร็จอาจจะประมาณสัก หกถึงเจ็ดพัน บาทอย่างไรก็ตามนะครับติดต่อสอบถามราคาอะไรต่างๆกับช่างอั๋นโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า Facebook Fanpage ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับพี่อาร์ตเหมือนเคยครับไม่มีส่วนได้ไม่มีส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็วันนี้กับการทำกุญแจและก็ล็อคคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับสำหรับ Mercedes-Benz หวังว่าทุกคนคงจะพอได้รับประโยชน์และความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม วันนี้ขอตัวเอาเจ้าสองหนึ่งสองตาแยกไปปั้นต่อก่อน Preventive Service งวดนี้นั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปรื้อเฟืองแอดวานซ์ที่ชอบพัง พังแล้วกังวลก็เลยเปลี่ยนเลยจะได้ไม่ต้องกังวลครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดี บาย แล้วก็เมาส์นิดหนึ่งนะครับผมเคยติดต่อกับพี่อ่านในรอบหนึ่งตอนนั้นเนี่ย ที่เราปั้นสองศูนย์สี่นะครับจะมีคอนเทนต์ที่ผมตั้งใจจะคุยถึงเรื่อง ไอ้ตัวคอพวงมาลัยที่มีปัญหานะครับเป็นอาการประจำรุ่น ก็เช็คไปเช็คมาเนี่ยก็มาได้เบอร์พี่อ่านแล้วก็ไลน์พี่อ่าน แล้วก็ไลน์คุยกับแกแกคุยดีมากน่ารักมากไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแล้วแกก็ไม่รู้จักเราด้วยว่าเราทำคอนเทนต์ ไลน์ไปคุยเออพี่ครับผมตอนนั้นแม่งโง่ไงขับสองศูนย์สี่ไปตลาด ขากลับมาเนี่ยเกียร์ ผมเข้าไม่สุดดันไปที่ P ไม่สุด มันไม่เข้าล็อกกลับมาสตาร์ทไม่ติดตกใจเว้ยอะคอพังแล้วเว้ยหลอนเลยเว้ยติดต่อพี่อั๋นไปแต่เช้าเช้าตู่เลยอะแกก็น่ารักมากแกก็ไลน์มาบอกว่าเออคุณลองเข้าเกียร์ P เกียร์ A แล้วสตาร์ทใหม่ซิบางทีมัน คุณเข้าเกียร์ไม่สุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองขยับเกียร์ของทีสตาร์ทชึ่งสตาร์ทติดเว้ย แกก็บอกดีแล้วครับแล้วก็แยกย้ายจากกัน ถือว่าเป็นช่างที่แบบไม่ได้ ไม่ได้เคี่ยวเค็มขนาดแบบเฮ้ยเดี๋ยวผมขับมาดูให้มาถึงปุ๊บคิดแปดร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยผมมาไร้สาระแกน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจังหวะขายน้องไปก่อนนะครับก็น้องวูวาม ขายไปก่อนเลยไม่ได้มีคอนเทนต์นะครับพอมาเจอคันนี้ก็จะถือโอกาสถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูให้เพื่อนๆได้รู้จักช่างฝีมือที่ดูแลเกี่ยวกับพวกคอพวงมาลัยต่างๆของ Mercedes-Benz ซึ่งจริงๆพี่ก็บอกทำได้หมด บี เอ็ม ก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่า Benz นี่เยอะจัดโดยเฉพาะตัวที่เป็น เอ่อคอไฟฟ้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ